ในป่าลึกมีตัวตุ่นตัวหนึ่งชื่อว่าโมโม อาศัยอยู่ในโพรงที่อบอุ่นใต้ดิน ทุกวันเขาขุดดินหาหนอนกิน และหลบแสงแดดที่แสบตา แต่ในใจลึกๆ โมโม่ใฝ่ฝันอยากรู้ว่า โลกบนพื้นดินจะเป็นอย่างไร วันหนึ่ง โมโม่ตัดสินใจขุดโพรงขึ้นไปด้านบน เมื่อหัวโผล่พ้นพื้น เขาถูกแสงแดดส่องใสจนต้องหรี่ตา แสงนั้นเจ็บแสบ แต่กลับอบอุ่นและสวยงามอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน บนพื้นดิน โมโม่พบกับนกปีกแก้วตัวสีฟ้าสดใส นกปีกแก้วแปลกใจที่เห็นตุ่นตัวหนึ่งอยู่บนดิน และชวนเขาเที่ยวรอบป่า แม้จะมองไม่ชัดนัก โมโม่ก็รู้สึกตื่นเต้นกับเสียงนกร้อง และกลิ่นดอกไม้รอบตัว ปีกแก้วพาโมโม่ไปยังลำธารใส โมโม่มองเห็นเงาของตัวเองในน้ำเป็นครั้งแรก เขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองหน้าตาเป็นแบบไหน เขาหัวเราะเบาๆ แล้วตักน้ำขึ้นล้างหน้าด้วยความสุข แต่ระหว่างทางกลับมีเสียงคำรามจากพุ่มไม้ โมโม่ตกใจขุดโพรงหนีทันที เขากลัวแสง กลัวสัตว์อื่น และอยากกลับไปซ่อนในที่มืดเหมือนเดิม ปีกแก้วบินตามมาและพูดว่า โมโม่ ถ้านายมัวแต่หนี นายจะไม่มีวันรู้ว่าข้างนอกนี้มีอะไรดีบ้าง คำพูดนั้นทำให้โมโม่เงียบไปนาน เขาเริ่มคิดถึงความกล้าในใจที่หายไป รุ่งเช้า โมโม่ตัดสินใจขึ้นมาบนพื้นดินอีกครั้ง ครั้งนี้เขาพยายามไม่หลบแสง ไม่หนีเสียงต่างๆ เขาเริ่มสังเกตเห็นสีของดอกไม้ เสียงน้ำ และกลิ่นของลม ในระหว่างเดินทาง เขาเห็นปีกแก้วติดขาอยู่ในเถาวัลย์ โมโม่รีบใช้กรงเล็บขุดและตัดเถาวัลย์จนเพื่อนหลุดออกมาได้ ขอบใจนะโมโม่ นายกล้าจริงๆ ปีกแก้วยิ้ม โมโม่มองมือที่เปื้อนดินของตัวเองแล้วหัวเราะ เขาเริ่มเข้าใจว่า ความกล้าไม่ใช่การไม่กลัว แต่คือการทำในสิ่งที่กลัวอยู่ดี เขาภูมิใจในตัวเองที่ไม่ใช่ตุ่นที่อยู่แต่ใต้ดินอีกต่อไป ตั้งแต่นั้นโมโม่กลายเป็นตัวตุ่นนักสำรวจ เขาเล่าเรื่องราวบนพื้นดินให้ตุ่นตัวอื่นฟัง และชวนพวกมันขึ้นมาดูแสงอาทิตย์ด้วยกัน แสงแดดที่แสบตากลายเป็นแสงแห่งแรงบันดาลใจของเขา